ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินค่ะ คลิปนี้เบนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหินไพไรต์หรือว่าคนไทยเรียกว่าเพชรหน้าทั่ง จะมีลักษณะอย่างไรกันบ้างลองไปฟังกันค่ะ หินไพไรต์หรือว่าเพชรหน้าทั่ง หรือบางตำราก็เรียกว่าทองของคนโง่ หรือบางความเชื่อก็เรียกว่าข้าวตอกพระร่วง เป็นหินศักดิ์สิทธิ์ในสมัยสุโขทัย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงชื่อเรียกนะคะ หินชนิดนี้เป็นหินที่ประกอบด้วยแร่เหล็กซัลไฟต์ มีสีเหลืองอ่อนสะท้อนแสง มีการเล่นแสงเหลือบแสงค่ะ ผิวหน้าอาจจะเรียบหรืออาจจะมีรอยริ้วขนาน ผลึกมีความทึบแสง มีลักษณะเป็นทรงลูกบาศก์ มีความวาวแบบโลหะ แต่ไม่ขึ้นสนิมนะคะ ไม่ละลายน้ำ มองผิวเผินเหมือนโลหะเลยล่ะค่ะ บางก้อนอาจมีแร่ทองผสมเจือปนอยู่เล็กน้อย แต่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆค่ะ ถึงแม้เปอร์เซ็นต์จะน้อย แต่ถ้าหากมีแร่ทองผสมอยู่จริงก็จะได้ราคาดีมากค่ะ ตามความเชื่อในสมัยสุโขทัย เรียกว่าข้าวตอกพระร่วงค่ะ หรือว่าข้าวก้นบาทพระร่วง เป็นหินศักดิ์สิทธิ์แห่งกรุงสุโขทัย เป็นวัตถุมงคลที่มีอำนาจในการป้องกันสิ่งชั่วร้ายค่ะ ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าเพชรหน้าทั่ง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องรางของขลัง มีอานุภาพดังเหล็กไหล ป้องกันเสนียดจัญไร ป้องกันศัตราวุธทั้งหลาย จึงนิยมมาทำเป็นหัวแหวนสวมใส่ติดตัวไว้ค่ะ ส่วนในความเชื่อในปัจจุบันนี้นะคะ หินไพไรต์มีพลังงานสูงรองจากเหล็กไหล เชื่อกันว่าสามารถป้องกันพลังงานด้านลบหรือสิ่งที่มองไม่เห็นได้ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับจิตใจไม่ให้หวั่นไหวกับอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาค่ะ นอกจากนี้ยังเชื่อว่าไพไลท์ยังช่วยเรียกเงินเรียกทองช่วยดึงดูดทรัพย์ทำมาค้าขายราบรื่น ช่วยเสริมสร้างสิ่งต่างๆในด้านบวก ช่วยให้มองโลกในแง่ดี เพิ่มพูนการทำงานของร่างกายและอารมณ์ให้สุขภาพดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หินไพไรต์นี่สวยงามใช้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ และฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ